กระแสของเทรนด์แฟชั่น style on step ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสที่แรงมากๆ เรียกได้ว่าแรงทะลุโซเชียลเลยก็ว่าได้
ตอนนี้ในโลกโซเชียลนะไม่มีใครนะ ที่ไม่รู้จักวง Next School เลยนะ เพราะว่าเขาอะเต้น cover ของวง After School ซึ่งสามารถคว้าที่ สาม เลยนะ ที่ สาม เลยนะ เลิศปะล่ะอยากจะบอก
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะวงเนี้ย แต่ว่าเรามาแบบพูดกันยาวขนาดนี้แล้วสงสัยเราต้องไปเกาะกระแสฮอตของเขาสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าในวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนไปเกาะกระแสโซเชียลเทรนด์แฟชั่น style on step กันค่ะ
และเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย ไปชมความเก่งของพวกเขากันเลย
เลย
เทรนด์แฟชั่น style on step ของเราในวันนี้นะคะ จะพาไปเกาะกระแสโซเชียลค่ะ ขึ้นบอกเลยนะคะว่าถ้าใครเป็นสาวกการเต้น cover เนี่ย ไม่มีใครรู้จักทีมนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปสร้างชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงต่างแดนมาแล้ว และที่สำคัญนะคะ ทีมทีมนี้เนี่ยยังสร้างเสียงฮือฮาในโลกโซเชียลมากเลย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเต้นได้แบบว่าทำให้คนอึ้งมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับเขาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา Next School ครับ
อ่ะแนะนำตัวเลยดีกว่าแต่ละคน
ครับปอมปอมครับ
ครับอัปเปอร์ครับ ครับปิงกี้ครับ
ครับ นาซีครับเอนโดครับคอปเตอร์ครับผม
อาร์ตี้ครับ
เจมส์ครับ
สกายครับ
อื้อหือชื่อน่ารักทุกคนเลยอะ <laughs> เห็นตั้งเก้าคนขนาดนี้เนี่ยกว่าจะรวมตัวกันได้นี่ยากไหมอะ
ก็ยากเหมือนกันครับ จะหาคนที่แบบรักการเต้นแล้วก็มีเวลาว่างจริง ๆ ที่จะมาร่วมกันทำเองมันก็ยากเหมือนกัน
นี่คืออยู่อยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันหมดเลยป่ะหรือว่า
อยู่เชียงใหม่หมดเลยครับ
ที่เชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับ เป็นทีมจากเชียงใหม่
อ๋อ คือรวมตัวกันที่เชียงใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเกี่ยวกับการเต้นนี่คือต่างคนต่างคนละพื้นฐานเงี้ยแล้วมาเต้นด้วยกันเนี่ยมันต้องปรับจูนยากไหม
ครับพวกเราใช้เวลากันทุกเย็นของวันว่างวันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนมากจะซ้อมทุกวันเลยครับทุกเย็น
แล้วส่วนมากเต้นนี้เต้นเพลงของใคร cover เพลงของใครบ้างอะ
ส่วนมากจะเป็นของ After School ครับ ชื่อเหมือนกับวงพวกเรา
คือตั้งชื่อตามวงที่เรา cover ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงชอบชอบ After School อะ
เขาจะเป็นแบบรูปแบบของผู้หญิงที่แบบเต้นแบบแข็งแรงไงครับ แล้วก็พวกเราก็เป็นผู้ชายที่จะเต้นแข็งแรงมากก็ไม่ได้ไงครับก็เต้นเป็นแนวผู้หญิงได้ก็เลยแบบมันสามารถมาเป็นแบบรูปแบบที่เหมือนกันได้
ก็คือสไตล์ของเราเลยทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วประกวดเวทีนี่กี่เวทีแล้วอะ
เยอะครับ
เยอะมาก
เยอะมากครับ วงนี้วงนี้สคูลประมาณ สี่ ปีกว่าได้แล้ว
โห
วงนี้
แสดงว่ามานานมากแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วที่สร้างชื่อเสียงในเน็ตน่ะคืออะไรอะคือมีแฟนคลับติดตามอย่างนี้เหรอหรือยังไง
ใช่เขาจะมีแฟนคลับติดตามก็คือคล้ายๆว่าแฟนคลับจะมาเจอตัวเรา แล้วก็แบบชอบที่เราแบบกล้าแสดงออกถึงแม้เราจะเป็นผู้ชายแต่เราก็แบบบางทีเราก็ทำเกินกว่าผู้ชายได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ไอ้
<laughs> เกินกว่าผู้หญิงได้แล้วบางทีแบบคนที่ชอบส่วนมากจะว่าผู้ชมพวกเราว่าโอ๊ยเป็นผู้ชายหน้าสวยอะไรอย่างงี้มากกว่า
จริงนะ หน้าใสกว่าเราอีก
เขาจะชอบเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีคนติดตามใน Socialcam อะไรอย่างเงี้ย
อื ม แล้วท่าเต้นคือเราก็เหมือนปกติทั่วไปใช่ไหมแบบไม่ได้แหวกแนวเกินไปใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนศิลปินนั่นแหละครับ
แอบได้ยินนะว่าได้ไปเต้นต่อหน้าแบบวงไอดอลคือ After School ด้วยเป็นมาไงถึงได้ไปเต้นตรงนั้นน่ะแล้วรู้สึกไงบ้างอ่ะ
คือที่เราไปเต้นต่อหน้า After School วันนั้นก็เป็นวันที่แข่งจริงอะครับ
อืม
ใช่ครับ คือเขามาบอกตรงหลังเวทีบอกว่า เอ่อ จะมี After School มาดูนะ คือแค่นั้นก็คือน้ำตาไหล <laughs>
จริงเหรอ แล้วล่าสุดเห็นบอกว่าเป็น backup ให้กับ จี ทเวนตี้ ด้วยเป็นมายังไงถึงได้เป็น backup ให้
ก็คือมันจะมีการแข่งขัน cover Mono กับ Virgin Hit อย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เราผ่านเข้ารอบมาเป็นเขาจะคัดเลือกจากทั่วประเทศครับผ่านคลิปเราส่งคลิป
คือบินมาจากเชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่เขาส่งคลิปเข้ามาทั่วประเทศครับแล้วก็โมโนจะคัดเลือกแค่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ทีมครับแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ทีมปุ๊บก็จะคัดให้เหลือ ห้า ทีมจากการมาออดิชั่นที่ตึกอาคารมารีนนท์ครับเลือกแค่ห้าทีมสุดท้ายที่จะเข้ามาเวิร์กช็อปครับแล้วก็พวกเราก็ผ่านเป็นตัวแทน
อืม
ห้า ทีมสุดท้ายอย่างเงี้ยครับอาจารย์ดีใจมากคืองานนี้ทุ่มเทกันมากแล้วก็ตั้งใจกันมากเงี้ยครับแล้วก็พอเข้ามาในบ้านก็จะก็เตรียมใจที่มาเรียนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับน้องๆทุกคนก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะมีแบบว่าเราต้องไปเต้นเป็น
ดีใจไหม <giggles> อืมอืมอืม
backup ของศิลปินแล้วก็ครูสอนเต้นที่เกาหลีที่เนี่ยครับเขาครูสอนเต้นเกาหลี
โหดไหมอะโหดไหม
โหดมาก <laughs> โหดกันแล้วก็
<laughs> แอบเมาส์นิดนึง <chuckles>
โหดมากแล้วคือน้องๆแบบ basic การแบบออกแบบท่าอะไรเงี้ยพวกเราไม่จะไม่ค่อยมีเลยไงครับจะเป็นแบบว่าเราเต้น
อืม
cover เลียนแบบมากกว่าแต่พื้นฐานการเต้นเราจะไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่ครับ
คือได้เยอะจากเขาเยอะมากเลย
ได้เยอะมากครับสองอาทิตย์แล้วก็คือครูฝึกครูสอนท่าเนี่ยเขาจะเลือกจากความเหมาะสมของแบบว่าห้าวงเนี่ยเขาจะเลือกว่าวงไหนเหมาะสมจะเต้นกับวงศิลปินวงไหนใช่ครับแล้วก็พวกเราก็เหมาะสมกับ
อืม วงไหน
จี ทเวนตี้อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าภูมิใจน่ารักเข้ากันอะไรอย่างนี้ <giggles>
มี <laughs> มีทั้ง Evo ไนน์ แล้วก็ Candy Mafia ด้วยแต่พวกเราจะเหมาะกับ
อืม
จี ทเวนตี้ มากกว่าเงี้ยครับก็เลยได้เต้น
เฮ้ยสวยเลิศแต่ จี ทเวนตี้ เพิ่งออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาด้วยนะ
ใช่ครับเพลงเพราะมากชอบ
จริงแล้วเต้นแบบสวยมากเมานิดนึง <giggles>
<laughs> สวยมากจริงๆครับแล้วพวกเราก็รู้สึกกดดันนิดนึงว่าแบบเขาเป็นผู้หญิงสวยจริงๆแล้วพวกเราต้องไปประกบเขา
อย่างนี้เราก็ท่ายได้นะได้อยู่ <giggles>
<laughs> ต้องไปประกบเขาอะไรก็ตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดนึงแต่พวกเราก็ทำเต็มที่ครับ
อือหือแต่เชื่อว่าตอนนี้หลายคนคงหลงรักแล้วแหละ Next School เนี่ย ถ้าอยากติดตามผลงานติดตามได้ทางไหนได้
อย่างแรกก็เป็น Facebook ครับ search มาเลยว่า Next School จะเจอกับแฟนเพจครับ จะเป็นแฟนเพจของ Next School แล้วก็ถ้าอยากได้ Facebook ของพวกเราแต่ละคนก็ search ไปเลย Next School จะเป็นแล้วก็จะตามด้วยชื่อของแต่ละคน
ก็คือมีประวัติให้เรียบร้อยเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็น Next School แบบ Next School ปอมปอม Next School Upster Next School Winky ก็ search เจอทุกทุกเฟซ
เรียกว่าชอบใครนี่ก็ไปกดไลค์ไปแบบเออ follow ได้เลย
กดไลค์กด ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เราจะมีเป็นกลุ่ม เอฟ ซี ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆพวกเราก็จะดึงเข้ากลุ่ม เอฟ ซี ติดตาม
ตายแล้ว
ความเคลื่อนไหวของพวก
เราสมัครเพิ่มหรือเปล่าสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินดีครับ
เป็นพนักงานล้างจานในกองอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนนี่คงอยากจะดูสเต็ปการเต้นแล้วแหละ มีมาโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีมา
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณก่อนเลยแล้วกันเนาะ จะได้โชว์การเต้นต่อเลย ต้องขอขอบคุณ Next School มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปดูการโชว์กันเถอะไปเลย
I can wait 내 마음 이미 danger 다시 널 보는 순간 난 automatic 이런 감정 여전히 또 on and on and on 다시 한순간 그대로 flashback
My love is automatic 천천히 systematic 바로 답 나오지 tonight 그대로 다가와 그대로 돌아와 그 모습 모두 내게 와 너무 지쳐 이러다 미쳐 내 마음 넌 몰라 맘이 다쳐서 내 맘이
โอ้โหเก่งจริงๆเนาะยอมรับทั้งความสามารถแล้วก็ความพยายามของเขาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะและแบบได้ไปเต้น cover ให้แบบคนที่เป็นเจ้าของเพลงดูเองแหละที่เกาหลีด้วยนะที่สำคัญนะ
ใช่ สำคัญที่เกาหลีเลย และก็เพื่อนๆนะคะที่แบบชอบและรักในการเต้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อฝึกฝนฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ ไม่แน่ก็อาจจะได้มายืนกับพวกเราตรงนี้ได้ค่ะ
ใช่พวกเราเป็นกำลังใจให้เนาะ
ใช่ค่ะ และเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากชมโซเชียลแบบไหนนะคะ หรือว่าอยากเข้าไปเจาะลึกแฟชั่นแบบไหนนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แคนดี้ออนทีวี ค่ะ หรือเพื่อนๆนะคะ อยากจะติชมรายการหรือว่าพูดคุยกับเรานะคะ ก็สามารถทำได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซ่าเน็ตเวิร์ก ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะคะที่ ซ่า ดอท เอ็ม ไทย ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสถานที่ Candy Candy แบบนี้นะคะ กับ Terminal Twenty One ค่ะ
ค่ะ และเพื่อนๆนะคะ สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ในรายการ Candy on ที วี สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ